เออวันนี้เราจะไปทำอะไรกันบ้างนะครับ
ไปหาสาวๆที่พัทยา จะพาไปดูวันทำอะไรบ้างสายเขียวแบบชิวๆครับ
อันนี้วันนี้เป็นงานนอกออฟฟิศกัญชาเนาะ
ใช่ครับ
ออกเดินทางไปสองคันครับ
ไปครับ วันนี้นะครับก็มีภารกิจประมาณ สี่ห้า อย่าง อย่างแรกก็คือไปซ่อมป้ายเก่าก่อน ป้ายเก่าชำรุดครับ
อ่า
แล้วก็ไปทำร้านเปิดสาขาเพิ่มอีกหนึ่งสาขา
อ่าสาขาสิบเอ็ดวู้ฮู้ อ่าไปดูงานป้ายของสาขาใหม่
อ่าดูงานป้ายของสาขาใหม่ด้วย แล้วก็จบวันด้วยการไปดูอีกธุรกิจใหม่ก็คือร้านเบียร์ของเรานั่นเอง
หลายจ็อบครับวันนี้น่าจะดึกยาวๆกันไป
ยาวไปครับ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าทำงานเบื้องหลังออฟฟิศกัญชาเราทำอะไรหนึ่งวันกันบ้าง
ก็ อ่า ทำอะไรบ้างวันนี้ออกนอกสถานที่ครับ
โอเค
ไปดูเลย ไป
ถึงหน้าร้านแล้วครับสาขาศรีราชา
Let's go สวัสดีครับโอ
น้ำรั่วเหรอ
ใช่พี่เวลาฝนตก
ใครเล่นสงกรานต์ นี่มาสาขาศรีราชาครับน้องโอน้องพนักงาน สาขานี้ก็จะเปลี่ยนกะสองกะหกชั่วโมง อันนี้เป็นสาขาแรกๆของพวกเรานะครับ บ่ายโมงสี่สิบสองครับ
เกือบมืดแล้วครับแทบจะเป็นหกโมงแล้ว
อืมนี่ครับบรรยากาศ มาพัทยาครับออกดูงาน
จะมาแบบชิวๆแบบว่ารอเวลาแล้วนะ <laughs> แล้วเพิ่มเพิ่มความยากมานิดนึงน่าจะมีความเหนื่อยหนักเข้ามา
ไปไปกันต่อ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Thaiproject สาขาสุขุมวิทพัทยานะครับ ตอนนี้ป้ายไฟเราขาดไปนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากต้องรีบแก้ไขด่วนๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องมาดูหาน้ำรั่วนะครับ แก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ให้น้ำไม่ขังอยู่บนดาดฟ้านะครับ ถ้าเดินทางมาที่พัทยาเนี่ยสาขานี้จะแวะง่ายที่สุดนะครับ ลงทางด่วนมาปุ๊บถึงเลยครับ สังเกตง่ายๆ ร้านจะตกแต่งด้วยโคมไฟสไตล์จีน
ถึงแล
แล้ว
้วหน้างานที่สองที่สามมาดูงานสาขาใหม่ครับ ตัดจากสี่แยกพัทยาใต้
เดี๋ยวลงมาเจอเลย
เดี๋ยวลงมาอยู่ตรงข้ามโกโฮเซลครับอ่านี่จะขึ้นเป็นอีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์สยามบิ๊กเป็น kiosk นะครับ
Kiosk ที่พวกเราหมายถึงนะครับก็คือร้านไซส์กระทัดรัดนะครับเหมาะสำหรับสาขาที่มีพื้นที่จำกัด และในอนาคตเนี่ยหากธุรกิจไม่เป็นไปตามแผนสามารถโยกย้ายทำเลได้ง่ายนะครับแล้วก็ซุ้มเนี่ยทีมงานพวกเราเป็นคนทำกันเองเลยนะครับผมนอกจากมาดูเรื่องโครงร้านแล้วนะครับยังต้องมาดูเรื่องป้ายใหม่นะครับแล้วก็จะมีทำป้ายเพิ่มในอีกหลาย ๆ จุดเลยนะครับ
ไปครับไปสาขาต่อไปครับ ลานเบียร์ครับถึงแล้ววันนี้เราถึงลานเบียร์
วันนี้คนเยอะเว้ย
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาขาที่อยู่เขาพระตำหนักพัทยานะครับ มีธุรกิจกัญชากับลานเบียร์ อ่า โอเค นี่ก็ลานเบียร์
เอ้ย
วันนี้เรามาลานเบียร์ทำอะไรครับ
วันนี้มาเช็คดูเฉยๆนะครับ มาดูวันนี้ก็เปิดร้านได้ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ห้าวัน วันนี้วันที่ห้า
ห้าวันแต่มันมีอะไรที่ต้องเพิ่มอีก
ใช่
พวกโต๊ะพวก
คือคือต้องต้องบอกว่าเคยเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็
ระบบ
แล้วก็เจ๊งเจ๊ง
อ่า
ไปไปได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันยังทำไม่สุดเนาะ
อ่า
เลยปิดร้านไปประมาณเดือนหนึ่งก็ลองมาทำใหม่ครับ
อ่า
สิ่งที่ทำใหม่ก็นี่ซุ้ม ซุ้มนะครับ ป้ายไฟตรงนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนจะมีแค่ตัวเคาน์เตอร์ ไม่มีหลังคา
อืม
แต่ตอนนี้หน้าฝนก็เลยต้องทำหลังคากันด้วยเลย
เสร็จจ็อบครับวันนี้
ตามแผนเป๊ะ
สี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มครับ
ตามแผนเป๊ะครับ
มาราธอนวันนี้
ตั้งแต่เที่ยง
อืม โอเค หนึ่งวัน